Hello.
My name is Boom.
My name is Pei. American style food.
ว้าว
ซี่โครงหมู <laughs> มาครับวันนี้กินอาหารฝรั่งครับผม
กล้วยเอ้ย
เมื่อลิ้นกูดาดเพิ่นบ่หันเด้
ใส่ถุงมือเพื่อความสะอาด
นี่เพื่อความสะอาด เนี่ยคือจิ้มมือกัน
เมื่อ นี้เมนูอย่างเอา
ซี่โครงหมูอบ ซี่โครงหมูบาร์บีคิวอบน้ำผึ้ง
ภาษาฝรั่งเศส
ฟองบริโอ มาริโอปอกแปก
ภาษาเขมรเด้
เมี่ยงประจมขโมย
บ่ยอมมีละ พวกเฮาชาวกินขำครับมาเด้อ
ผมสีก็ได้ครับ โอ้ยเป็นไง
อืมไอ้ไหม
เบิ่งครับ โอ้โหสีเบิ่ง
หอนๆเลย ฝูงบินใหม่เลย
อาหารฝรั่งอันนี้มันยังหูจักเนาะ
อืม อืม
น่าซื้อบักสมมาหัน ซื้อมาให้แกเรียนแน่นอน
อ้าวบ่ได้เอามา
ลืมมาเขามา
บ่แม่น อืม
แซ่บครับ ซอสบาร์บีคิว
อืม ของแท้ว่ะ ซอสนี่ปรุงเองไงบ่
แม่น
บ่
แมคโคร
อยู่เป็นยาก มื้อนี้ก็มากินบ้านพี่เขา สลับกันไปกันมา อืม มันไหล เปลี่ยนไปเลยบาดนี้
ครับ ตอนนี้ไง
โอเค กินเบิ่งหน่อย
กูว่าเดี๋ยวพูดละสองโค้ง
เยี่ยมมา เบื่อกินเขามาเลย มันหิวแห้งป่ะ
ผมลืมเอาตัดเหรียญมา
อืม
แฟรงก์เฟิร์ตนะไส้กรอกแฟรงก์เฟิร์ต
โอ้
หนังกรอบ
จากประเทศ
ออสเตรเลีย
เฮ้ย
ทำจากจิงโจ้
เป็นไฟอ่ะ
เป็นไฟของอเมริกันแท้
เฮ้ย
ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้
ของแท้ ชื่ออะไร
แมคโคร
ไส้กรอกจากออสเตรเลียซื้อมาจาก
แมคโคร
ซี่โครงหมู
ว่าอันนี้ของแท้
เฮ้ย
บันหัวดูน
อ่อนในพ่อแม่โค โอ้ยบางอย่าง ป๋า โอ้ มันพลอยแห้งนี่แบบภาษา
มันผอยมาก
แปลว่าอะไรครับพันพลอย
มันลุ่ยมันเปื่อย มันทำให้เราเคี้ยวง่าย
ภาษาบ้านทางภรรยาของพี่เป้นะครับ มันพลอย
กูเข้ากระจักกับมันเนี่ย มันผอยอย่างที่มันผอยวะ
ก็คุยจักกันแหละ
ครับแซ่บๆน้ำกัน ซดลูกซดกินขำ
ไข่นั้นแมงแดดหม
ง่ายกองที่สองเถื่อ
สาเหตุที่เรากินอยู่ในห้องเพราะมันเย็นไง
แม่ จังนอกกับเวลาเบิ่งคลิปมันก็สิโล่งๆไง
เขามานำมือก็มีแนวเบิ่งข้างหลัง
แม่น
ให้บอก ต้นบกม่วง
กำลังออกก็คือเอามากินซู คือสมบักม่วง
คืออยู่เด้
อิ่มแล้วครับไปกันเด้อ
มีคนมาถามอยู่ พวกไอ้ฝากกินแต่กินไหวแต่ผมยังเบิ่งบ่สะใจอยู่แบบ
ซาให้
มึงเสือบ่ว่ากูอิ่มแต่ตัวสองคำ <laughs> กูมากินคำ
คลิปไอ้คือเบิ่งคือคุยกันหลายนะครับขาเวลามันหูอยู่วะ <laughs> กูให้คลิปมันยาวจริงคลิปกูนาทีนึงก็จบละ เลี่ยนนะ แต่ก็แซ่บครับ
สไตล์อเมริกัน
แต่ก็สู้ตำหุงบ้านเฮาบ่ได้ดอกผมบอกอีดีบอกตรงๆเนี่ยบอกฟังซื่อเนี่ย
ตำหุงมันครบรสชาติ มันกินได้เรื่อย
ๆมา
กินได้เรื่อยๆ คันแบบคนมักฝรั่ง
ฝรั่งมัก
พ่อกับฝรั่ง
แต่สไตล์เดี๋ยวว่าผมก็บ่ได้ว่าเนาะ บ่ว่ากันมักไผมักมัน
แต่เมนูนี้แนะนำให้ไปกินกับเครื่องดื่ม หมูมายามกินแรงๆโอเคดีเด้
น้ำเปล่าสิบ่
<laughs> มีฟองแน่โซดาแน่นะ ยังไง
คุณฟ้าแคเรียนครับ
จำนั่นได้เลย อย่างกันซี่โครงนะ อีพี่นะ ห้องกูแมงต้มไฟแห้งหลายมันเปื่อยเบิด <laughs> เปื่อยจนบ่เห็นรูปเห็นร่าง แสดงว่าเจ้าชำนาญในการต้มกันยังไง
มา
มื้อหน้าก็เจ้าตลอดไปอ่ะ
บ่ใช่สั้นต้มอันนี้นะ
หยัง
ต้มตุ๋น
เปิดเพจอยู่นะครับนากะตะฝากติดตามเพิ่นนะ ซื้อเนี่ยก็ ส่งถึกแน่บ่ถึกแน่ก็อย่าว่ากัน
ขายใหม่ขายใหม่มือใหม่
แต่ของดี
เยี่ยม
<laughs> ขายแบ่งให้เบิดเลย ยังบ่เบิดพอเครื่องบ่
เรื่องแล้วสิบอกให้แม่บูมเฮ็ดแบบสุญญากาศอยู่
อันใด
แดดเนื้อแดดเดียว
สุญญากาศวะ
เอาไปส่งขายเพื่อลูกค้าอยากได้
อ๋อเออ เขาเอิ้นว่าหยังก่อนนะ
ซิล
ซิล
ซีนสุญญากาศ
ซิล มันมีเครื่องตอนนี้มันง่ายอยู่
เครื่อง100 กว่าบาทคือเครื่องซุมื้อน่ะ แล้วมันจะเอามาขายครับคลิปหน้า เนื้อแดดเดียว
เอามา ถ่ายบ่วะ
ได้คือกัน
ถ่ายกับแจ่วตำบักหุ่ง
ก็ได้มีโปรดักต์ แต่ว่าของแม่บูมครับ
เบิ่งของเฮาดอก
แม่น
กำไรก็อยู่กับเรา
แม่นเงินก็ให้แม่บูมเบิ้ลล่ะ
แม่น
เอามาขายเพื่อลูกค้าเฮ้ยบ่แม่นเพื่อลูกค้า เพื่อเพื่อนๆอยากกิน เพิ่มเพชรเองซื้อสร้างไว้โลด
แดดก็แดดอยู่นำหมู่นี่แหละแห้งอยู่
งาม
แดดบ่มีกระเจ้า <laughs> วางตรงนะครับ อิ่มแล้ว
จักกะทีเนาะคลิปเนี่ย
บ่ถึง10
บ่มีหยังเฮาก็มากินโชว์ไงซื่อไงว่าเฮาเฮ็ดเป็นเด้เนี่ยตอนนี้เฮ็ดเองเด้ครับบ่ได้ซื้อมาเด้อ
แซ่บ แต่เขาว่าต้องกินหลายมันก็
แซ่บแม่มันเลี่ยนนะ
เลี่ยน
มันเหมาะสำหรับประมาณ5-6คนขึ้นไปไง
คือจังกับบะหมี่ซับมันแหละ
เออ
อันนั้นจัก 4-5 คน
มันก็โพดให้กูสาวอันพุ่นผากเลย <laughs> ค่ะ
แดกบ่เบิดก็สิเครียดอีก
มาเกลียดกูอีกคอมเมนต์แม่งมาด่ากูอีกอร่อยทำไมกินไม่หมด
กินขำเบิดกินเบิด
กูอิ่มหอมมื้ออื่นพุ่น
เสากินบะหมี่ปีนึง
ครับ อันนี้แล้วเก็บไว้ครับบ่ได้เอาไปถิ่มดอก
เห็นเท่ทิมนะ
บ่ดีบ่ดี
อู้แต่เฮากินไปหลายเลย
ง่ายเนาะ
แซ่บแซ่บ
เดี๋ยวกูยามไปเอาสมเลยบ่
แต่ยังมันเลี่ยนมันเลี่ยนได้ไปย่างไปด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
เพื่อมันกันได้นะ เฮ็ดตามกันได้ครับ วิธีเฮ็ดก็คือว่าประมาณเอาไปต้มก่อนแล้วก็เอามาย่าง ต้มเสร็จแล้วก็ห่อฟอยล์ย่างง่ายๆวิธีเฮ็ดเนาะ
อ่ะ
บ่มีมีดปาดหยังมันเลย
บ่ต้องปาดปอกเลย นี่ครับส้มแกเลียน
เออนี่เขา
แถมมาคือหม่อมถนัดแดก
บ่ข้อยเห็นจะวันไหว้มื้อนี้พอดีเขาไปลัก <laughs> ตรุษจีน
วางอยู่หน้าบ้าน เขาบอกว่าส้มตัดเลี่ยนนะครับนี่ลองชิมเบิ่ง
แหน่ซิมเบิ่งเด้ออันนี้คืออันส้มหยังนี่
ส้มเมเดลิน
เฮ้ย
เอ้ากินอาหารฝรั่งก็ต้องกินส้มฝรั่งเลยกินบางหมดบ่ได้เลย
โอ้โห กินส้มดีกว่าเนาะ
แซ่บสุดครับบักส้ม
บ่วิธีกินกับอาหารพวกเบรกฟาสต์พวกอะไรมันก็ต้องมีพวกนี้
แม่น ตัดแก่เลี่ยนเปรี้ยวๆเนี่ย
มันมีความเปรี้ยวหวาน
เห็นบ่
กินบักส้มดีกว่าไปเอาเดี๋ยวกลับ
ล้างปากครับปิดคอร์สนี่
เกลืออยู่ เอาวางไว้นี่ เครียดอยู่นะ
มื้อนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปครับ
ที่
ที่ทำดีที่สุดแล้ว
<laughs> แดกบ่เบิด <laughs>
<laughs>
โอ้ยอีหลีสัตว์มันเนื้อหมูนี่มันม้วนมันหลาย
แม่
กินข้าวเหลือก็อิ่ม น้ำใจนักกิน ผู้ใหญ่กูพาแดกเนาะ
เอาน่ะ
นะฮะ
พวกอันอื่นหลายเนาะ
แต่สิหาอยู่คนในอุบลไผกินหลายๆสิออกส่วนมาออกนำ
มีอยู่แบบนึง
ไผ
มือกลอง
มือกลองทางใด
โอ้ยมือกลอง
มือกลางเต็นท์
มือกลางขึ้น
เดี๋ยวส่วนมันอยู่
น้องฟิว ขออนุญาตเอ่ยชื่อครับเรียกชื่อ
กินไม่ได้แซ่บพร้อม เดี๋ยวเขาสิมาบอกแล้วให้มันกิน
แม่ ผมจะกินบุละคำสองคำเลยครับเดี๋ยวให้มันกินโซ่ดีกว่า
อุบลยังบ่ค่อยเห็นเนาะพวกอินฟูแบบโหดๆในสายกินนะ
ห้องก็โหด
เฮ้ยเรื่องกิน
เรื่องเหลือ
อ้าวกูบ่เห็นกินเลยกินแต่ส้มอ่ะเด้
มันแสบกว่าเลย ผมมาเฮ็ดครับเฮ็ดแล้วก็ห่อไปฝากผู้นั้นผู้นี้ ใครอยากกินก็แวะมาบ้านผมเด้อ
ผู้ชายเนาะ
ผู้หญิงเด้
<laughs> ผู้ชายมาเป็นจังได๋
เองแหละกระเพาะกะเพราอ่ะ
ผู้หญิงมา
สเต็กกับ
ซี่โครงเสีย อ๋อมันอิ่มแล้วแหละบ่อยากฝืน
ครับอย่าไปบืนมัน
คลิป หน้าสิไปไสกะเอ้ยสิไปไสเหี้ยหยัง
คลิปหน้าสิกินหยัง
เออสิหยัง
ก็จากไปกับฝากกันนะครับเดี๋ยวจักโบกหนึ่ง
เสื้อ
เสื้อซดลูกซดมือจับบ่ได้
แม่น
ราคา450 บาทเหมือนเดิม
มีคนถามหลายอยู่ เอ้ยพี่เลิกถามมายังบ่ได้เลิกครับ
แม่ครับ
สั่งได้มันเป็น pre-order
สั่ง ได้
รอหน่อยรอหน่อย
ตามไซส์นะครับสูงสุดก็490ก็ 3XXXL ว่ะ
3XL ป่ะ
3XL เอาไปห่มน่ะกูเอาไปห่มได้เลย <laughs> สำหรับ
มัน มีคนแบบว่าใส่บ่ได้ก็มีเลย
สำหรับคนหุ่นหมีไง
เออแล้วต้องให้มันลดมาอีกเรื่องเหมือนนั้น <laughs> ไอ้ตัวมันใหญ่แฮะ
เอาครับรอไปคลิปหน้าสิกินหยังกะฝากติดตามหน่อยด้วยครับกับบรรยากาศบ้านๆบ้านอุบลเฮานี่นะครับ หรือว่าอยากให้กินหยังโซ่ก็บอกครับ คอมเมนต์ติดตามพูดคุยกันได้ครับทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok
น่ะ
ทุกแพลตฟอร์ม
ไป
รอติดตามด้วยรอตอบอยู่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ รอติดตามยังของกูวะ